ฝึกทักษะภาษาพร้อมกันนะคะ เรามารู้เรื่องย่อคร่าวๆในเรื่องกว่าแผ่นดินจะกลบหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะว่าในบทนี้เนี่ยเขาพูดเกี่ยวถึงเรื่องอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ บทนี้มีแง่คิด อันความผิดติดตรึงตรา เสียชื่อนานนักหนา ดินกลบหน้าไม่สิ้นอาย ซื่อไว้ใจเป็นสุข หลีกพ้นทุกข์ สุขใจกาย สำนวนเทียบความหมาย พูดให้ดี เป็นสีตน ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะพูดเกี่ยวกับชื่อนะคะ ชื่อเสียงนะคะ เกี่ยวกับความผิดนะคะ แล้วก็การพูดดีที่เป็นสีแก่ตนนั่นเองนะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเรื่องย่อของเรื่องกว่าแผ่นดินจะกลบหน้าเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังเรื่องนี้แล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นข้อคิดและก็ให้คติเตือนใจกับนักเรียนได้ในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ เริ่มมาที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็มีคุณพ่อพสุนะคะ คุณแม่เดือน ลูกสาวคนโตเนี่ยชื่อว่าฟางนะคะ ส่วนลูกชายคนเล็กเนี่ยชื่อว่าเฟียวนั่นเองค่ะ ครอบครัวนี้นะคะ คุณพ่อเนี่ยรับราชการนะคะ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดนั่นเองนะคะ ครอบครัวนี้นะคะ ก็มีความรักความอบอุ่นให้แก่กันมาเสมอนะคะ เป็นเหมือนครอบครัวธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ มีอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ขณะที่ครอบครัวเนี่ยกำลังทำกิจกรรมเล่นตีแบดด้วยกันนะคะ ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ มาหาคุณพ่อนะคะ ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ชื่อว่าคุณธีระนะคะ แล้วก็คุณวีนานั่นเองนะคะ มาหาคุณพ่อนะคะ โดยเฟียวเนี่ยก็เดินไปหานะคะ ถามว่ามาหาใครครับนะคะ คุณธีระกับคุณวีนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอามาหาคุณพสุนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อของฟางแล้วก็เฟียวนะคะ แต่ว่าเฟียวเนี่ยก็ยังไม่เปิดประตูให้นะคะ ในตอนแรกนะคะ ต้องถามก่อนว่าเป็นใครมาหาใคร แล้วก็ต้องเดินไปถามผู้ใหญ่ในบ้านก่อนว่า มีคนนี้มาหาให้เปิดประตูได้ไหมนะคะ จนถึงจะมาเปิดประตูได้นะคะ นักเรียนก็ต้องจำข้อนี้ไว้นะคะว่าหากมีคนแปลกหน้านะคะ มาหาเราที่บ้านหรือว่ามาหาใครที่บ้านเนี่ยนักเรียนอย่าเพิ่งเปิดประตูนะคะ ต้องไปถามผู้ใหญ่ก่อนว่าให้เปิดประตูได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ตัดมาที่คุณธีระกับคุณวีนาเนี่ยเขาก็นำกระเช้ากระเช้าหนึ่งนะคะ มามอบให้กับคุณพสุนะคะ เด็กๆเนี่ยก็มาเปิดกระเช้าดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ มีทั้งกาแฟขนมนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ แต่เปิดไปเปิดมานะคะ ก็เจอกล่องเงินค่ะ กล่องเงินกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องเงินที่ซ่อนอยู่ข้างในกระเช้านะคะ ทีเนี้ย คุณพ่อของฟางแล้วก็เฟียวเนี่ยเขาก็รีบนำมาเก็บไว้นะคะ แต่ว่าคุณแม่เดือนเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้เอากล่องเงินกล่องนี้นะคะนำไปคืนคุณธีระกับคุณวีนานั่นเอง แต่คุณพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็เก็บกล่องเงินกล่องนี้นะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้บนห้องนะคะ คุณแม่เดือนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าถือว่าเตือนไปแล้วนะคะ ซึ่งกล่องเงินกล่องนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นกล่องที่ดีหรือไม่ดีคะ อ่าเป็นกล่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่ากล่องเงินกล่องนี้นะคะ คุณธีระกับคุณวีนาเนี่ยเขานำมาเพื่อที่จะติดสินบนนะคะ คุณพสุนะคะ ในการที่จะซื้อที่ดินในการทำตลาดแห่งใหม่นะคะ ซึ่งที่ดินตลาดแห่งนี้อยู่นอกชานเมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งคณะกรรมการหลายๆคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยที่จะซื้อที่ดินผืนนี้ แต่ว่าด้วยความที่คุณพสุเนี่ยเขาก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ ลงมติไปว่าจะซื้อที่ดินผืนนี้ที่อยู่นอกชานเมืองนะคะ ก็ไม่มีใครสามารถคัดค้านได้นะคะ ก็เลยซื้อแล้วก็สร้างตลาดขึ้นมานะคะ แต่ปรากฏว่าค้าขายไม่ค่อยดีนะคะ ในตลาดสดแห่งนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งอยู่นอกชานเมืองนะคะ เดินทางก็ลำบาก แล้วก็ค่าเช่าที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ พ่อค้าแม่ขายที่มาลงทุนในการที่จะขายของเนี่ยก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมาย สุดท้ายแล้วก็ล่มค่ะ ตลาดนี้ก็เจ๊งไปในที่สุดนะคะ จนสุดท้ายนะคะ คณะกรรมการต่างๆเนี่ยเขาก็มาตรวจสอบแล้วก็พบว่า นะคะสามีภรรยาที่ชื่อธีระกับวีนาเนี่ยทำการทุจริตนะคะ โดยคุณพ่อของฟางแล้วก็เฟียวเนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยนะคะ เพราะว่าให้ความร่วมมือในการซื้อที่ดินตลาดแห่งนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีนะคะ ด้วยการถูกตัดสินจำคุกทั้งหมด ห้า ปีนั่นเองนะคะ คุณแม่เดือนเนี่ยสุดท้ายก็ต้องพาลูกๆเนี่ยย้ายบ้านนะคะ ขายบ้านขายรถนะคะ ขายทุกอย่างในบ้าน แล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่อื่นนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นที่มาของการที่ว่าทำไมฟางแล้วก็เฟี้ยวเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ลืมเรื่องในอดีตทุกๆอย่างไปนั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณแม่เดือนทั้งฟางแล้วก็เฟี้ยวเนี่ยรู้อยู่แก่ใจค่ะว่ายังไงก็ลืมไม่ได้นะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องกว่าแผ่นดินจะกลบหน้าไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะคะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะย้อนมาหาตัวเราเองนะคะ หากเราทำดีนะคะ มันก็จะย้อนมาเป็นสิ่งที่ดี แต่หากเราคดโกงนะคะทำไม่ดี ผลสุดท้ายแล้วเราก็หนีความจริงไม่พ้นนั่นเองค่ะ ต่อให้เราเปลี่ยนชื่อหรือว่าต่อให้เราย้ายที่อยู่นะคะสิ่งเหล่านี้มันก็จะติดตามเราไปตลอดค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แต่ว่า ผลกระทบจากคนอื่นนะคะ จากคุณพ่อพระสุเนี่ยที่ทำไว้ไม่ดีนะคะ คดโกงเนี่ยก็ส่งผลมายังลูกแล้วก็ภรรยาที่จะต้องรับผลกรรมนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เขาบอกว่าจนกว่าแผ่นดินจะกลบหน้า ก็นั่นก็หมายถึงจนกว่าจะเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องนี้คุณครูก็หวังว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นคติเตือนใจในการกระทำของเรานะคะ ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนั่นเองค่ะที่